บอสแมนมอนทานา โอ้ รับหน่อยดิรับหน่อย เฮ้ยแม่งเอ้ย เอาละตอนนี้ใครเจอโปรแล้วบ้างบอกผมด้วยนะตอนนี้ใครเจอโปร แล้วก็ตอนนี้มีคนที่เข้ามาเดี๋ยวเดี๋ยวคุณอย่าเพิ่งเข้ามาเดี๋ยว
ท่านคะตอนนี้ ตอนนี้ มีคนโทรมาด่าแล้วค่ะ
ช่างแม่งไม่ต้องดูโปรแล้ว มีคนโทรมาด่าแล้วไหนสิ ฮัลโหลว่าไงมีอะไรครับ อ๋อตอนไงเหรอมึงคือแบบว่าตอนนี้ผมอยู่เซิร์ฟ5แล้วผม login ไม่ได้อะโอเครู้อยู่คือผมอยากเล่นเกมมาก
โอเค
อ่าฮะตอนนี้เราปิดเซิร์ฟเวอร์อยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับเราปิดเซิร์ฟเวอร์อยู่แล้วซ่อมปรับปรุงอยู่ไม่ใช่เหรอปรับปรุงพ่อมึงเหรอ
อ้าว
นี่ปรับปรุงแต่8 โมงถึงเที่ยงนะเฮ้ยมันถึง11 โมงไม่ใช่หรือไงฮะ11 โมง รู้อยู่11 นาฬิกาแต่นี่มัน ทำไมอ่ะ มันจะ5 โมงแล้วไอ้สัตว์กูจะเข้าเกมไม่ได้เลยก็ลองเข้าใหม่พรุ่งนี้หรือว่าอาจจะเป็น
<laughs>
ไม่เอาหรอกเว้ยแม่งช่างแม่งเฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงเอ้ยกูเปิดให้เล่นก็บุญแค่ไหนแล้วโคตรเทพ88ครับ password 6554แบน ID แม่งเลย
ID ล็อกแบนแม่งเลย ตอนนี้อยู่เซิร์ฟ 5ครับ
โถ่เอ้ยแม่ง
<laughs>
ไงล่ะมึงโดนแบนเลยฮัลโหลฮัลโหลตอนนี้เกมมีไวรัส กูว่าแล้วตอนนี้เข้าเกมไม่ได้ใช่ไหมล่ะ ตอนนี้พวกเราเข้าเกมไม่ได้นั่นไง ถ้ามึงอยากเข้าเกมกูมีวิธีว่ะมึงต้องจ่ายตังค์ให้พวกกู600 ล้านเอาไงหรือมึงอยากเจอนี่
สินมั่นคงประกันไปเพื่อการใช้ชีวิตได้นะนี่เฮ้ยสติสตินเอ็มนะเฮ้ยอีคุยมึงทำให้กูเล่นเกมไม่สักทีเฮ้ยห่ามึงเอ้ยแต่มึงอยากถึกตีนกู
เอาเฮ้ย เอา มึงเอาเหี้ยอะไรมาเนี่ย เอาแล้วว่าไงยังไงอยากเจอไหมหรือยังไงฮะว่าไง เอาเป็น8 โมงเช้าพรุ่งนี้ได้ไหม8 โมงเช้าพรุ่งนี้เหรอกูไม่ว่างว่ะกูอยากเล่นตอนนี้เข้าใจไหม ตัวกูก็โดนแบนแม่งเอ้ยอยากเล่นมากๆเลย คนของกูอยากเล่นยังไงมึงก็น่าจะมี item ตอบแทนสักหน่อยนะไอสัตว์ GM อย่างพวกมึงเนี่ยเสกของให้พวกกูได้แม่งก็ยศ5 ดาวอ้าวของแบบแรงๆเลยตังค์เป็นล้าน
โอ้โห ชิบหาย โอ้โห
item เป็นเยอะ
ชิบหายเลยมันก่อเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยเฮ้ย
ๆกูขอละนะ
แม่งเอ้ย
ถือว่าสนิทกับพ่อมึงแล้วกันไอสัตว์ขึ้นเลยละ GM เข้าใจไหมไอ้ควยเดี๋ยวอย่าเพิ่งวางไอสัตว์ ทำไมไม่แล้วกูอีกฮะอยากถึกตีกูเรื่องไงฮะเดี๋ยวไม่ให้กูสั่งแบนเดี๋ยวมึงอยากโดนยิงไอ้เหี้ยไอ้เติมเงินไปเยอะโปก็มีบักก็มีไอ้ควยแค่นี้แหละไอ้สัตว์ สั่งแบนแม่งเลยไอ้เหี้ยเอ้ย
ครับผม
แต่มันเล่นน่ะดึงเงินดึงของออกไอ้สัตว์เอ้ย
ครับผม